รถเปลี่ยนเทอร์โบประหยัดน้ำมันขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ จากที่ผม test เองเนี่ย คือจากลูกถ้าเป็นจากลูกค้า test เนี่ยลูกค้าจะบอกบางคนนะก็จะบอกว่ากินเท่าเดิมบางคนก็บอกประหยัดกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่จากที่ผม test เองเลยจากที่วิ่งมารถในหลาย ๆ ประเภทเนี่ยไม่ไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานรถหลังคาสูง รถหกล้อ รถสิบล้อแบบคันนี้นะครับ ก็คือไล่มาหมดแล้ว ก็คือถ้าเราเปลี่ยนเทอร์โบที่ boost มาไวนะครับ แต่มันสามารถ boost ได้มากกว่า standard อ่ะมันประหยัดน้ำมันมากมากขึ้นนะครับ เพราะเราไม่ต้องเข็นคันเร่งเยอะนะครับ แต่ boost ต้องติดไวนะครับ แต่ว่าถ้าบางคัน boost ติดช้านะครับ ก็จะรอรอบมากขึ้นไอ้ช่วงรอรอบมันก็จะกินน้ำมัน ตรงนี้ก็อาจจะต้อง คือถ้าเป็นเทอร์โบรอรอบเนี่ยอาจจะต้องใช้ความเร็วที่เดินทางไกลเนี่ยสูงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้วิ่งความเร็วสูงวิ่งสักประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบอะไรเงี้ย เราก็ต้องเลือกประเภทโบที่ว่าแตะแล้ว boost มาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะประหยัดมากกว่านะครับ เพราะจากที่ผม test เนี่ยมันประหยัดค่อนข้างที่จะเห็นผลกว่าทำหลาย ๆ อย่างนะครับในการเปลี่ยนเทอร์โบนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้รถลอยตัวเร็วขับสบายขึ้นคันเร่งเราใช้นิดเดียวนะครับผม